สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการเลี้ยงบอล การเลี้ยงแบบพลิ้วๆ โดยการใช้นิ้วโป้งซ้ายมือของเรานะครับ บังคับอนาล็อกด้านซ้ายในหน้าจอในบังคับในหน้าเกมนะครับ ก็จะมีเทคนิคในการเลี้ยงแบบง่ายๆเลยครับ ผมก็จะสอนแล้วก็เป็นพื้นฐานแล้วก็สามารถเอาไปฝึกซ้อมกันได้นะครับทำให้เราแบบพลิ้วขึ้นมากๆเลยครับ ถ้าเกิดเราได้ฝึกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูสนามซ้อมกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องมาเช็คนักเตะในทีมของเราก่อนว่ามีการเลี้ยงบอลประมาณไหน อันนี้อย่างเช่นวินิซิอุสของผมนะครับ ก็มีค่าการเลี้ยงบอลอยู่ที่ 146 นะครับ ค่าพลังไส้ในก็ดูง่ายๆครับเนี่ยช่องการเลี้ยงบอลนะครับ ก็คือการเลี้ยงดูการควบคุมบอลความว่องไวปฏิกิริยานะคือความสำคัญในการเลี้ยงบอลเลยครับ ยิ่งการควบคุมบอลแล้วก็การเลี้ยงลูกเยอะๆเนี่ยคือไปกับบอลคือดีมากๆนะครับ มันจะบอลค่อนข้างที่จะติดเท้าเลยนะครับ อย่างเช่นมิสซี่อะไรพวกนี้นะครับเป็นต้นนะครับ แล้วก็ความว่องไวก็คือการ หันหลังไปมานะครับ เหมือนหักบอลกลับหลัง แล้วก็หักบอลไปหน้าอะไรประมาณนี้นะครับพวกความว่องไวเยอะๆเนี่ยจะหักหลัง ค่อนข้างที่จะไวนิดนึงนะครับ ก็ดูรูปร่างมานิดนึง พวกนักเตะประมาณสูงประมาณ 168 ถึง 175 เนี่ยพวกนี้ส่วนใหญ่จะผิวนะครับ ส่วนพวกที่สูงประมาณ 180 เนี่ยจะหาผิวค่อนข้างยากนิดนึงนะ ก็ต้องดูที่ น้ำหนักด้วย ก็น้ำหนักก็ไม่น่าจะเกิน 75 นะ พวกนี้ก็จะไม่ค่อย ผิวแล้วถ้าเกิดเกิน 75 นะครับ ส่วนน้ำหนักประมาณหลัง 75 เนี่ยส่วนใหญ่จะผิวหมด เรียกว่าส่วนใหญ่จะผิวหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสนามวิธีการฝึกซ้อมกันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาถึงสนามฝึกซ้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งบอลให้ เวซิอุสนี่เห็นไหมนี่คือวิธีการกลับหลังก่อนนะครับ เราก็ฝึกกลับหลังก่อนปุ๊บก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็ปุ๊บนี่ครับ ฝึกอย่างนี้ก่อนครับเบื้องต้นนะ ฝึกหันหลังก่อน สมมติคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้าเรา แล้วเราก็หลอกกลับหลังเลยครับปุ๊บแล้วก็เราก็หลอกมาอีกทีนี่ครับเบื้องต้นให้ฝึกกลับหลังก่อนครับเนี่ยให้ฝึกไวๆอย่างนี้ครับ พอเราฝึกได้ไวๆปุ๊บเราทำเร็วๆเลยครับเนี่ยเห็นปะดูอะไรหลอกซ้ายมือผมนะเห็นปะ เป็นไง นี่ปุ๊บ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 อันนี้คือพื้นฐานก่อนนะนี่ครับวิธีการฝึกเบื้องต้นเราก็ทำช้าๆก่อนเนี้ยเลี้ยงมาคู่ต่อสู้ข้างหน้าเราเราก็กลับปุ๊บแล้วก็อาจจะหลอกกันมาอีกทีนึงนี่เราก็กลับ แต่ถ้าเราฝึกจนชำนาญปุ๊บเราทำเร็วๆเลยครับปุ๊บมันจะผิวครับเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม นี่ครับถ้าเราทำเร็วๆปุ๊บมันจะเป็นแบบรูปร่างแบบนี้เลยครับ มันจะผิวแบบปึ๊บพับปึ๊บพับเลยนะนี่นะ นี่ครับเบื้องต้นเราก็ฝึกก่อนครับ มันก็จะมีเทคนิคในการเลี้ยงเนี่ยฮะเวลาเราเลี้ยงเฉียงแล้วเราก็หักกลับเนี้ยปุ๊บเนี่ยปุ๊บแล้วก็กลับมาเงี้ยปุ๊บนี่นะมันจะม้วนเร็วครับต้องขึ้นอยู่กับนักเตะเราด้วยนะ เนี่ยเราก็ทำช้าๆไปก่อนครับเนี่ยเลี้ยงคู่ต่อสู้หนักแล้วข้างหน้าแล้วก็ปุ๊บกลับมานี่ครับ แล้วเราก็จะหลอกเหมือนจะเปิดแล้วก็ปุ๊บกลับมาอีกที แล้วก็หลอกอีกทีนึงปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ปึ๊บอย่างเงี้ยนี่นะเนี่ยเทคนิคแรกก็คือตามที่ผมบอกเลยให้ฝึกกลับหลังก่อนช้าๆก่อนครับอย่างเงี้ยครับนี่ครับพวกนักเตะตัวเล็กๆมันจะผิวค่อนข้างที่จะคล่องตัวสูงนะครับมันจะหลอกง่ายครับเวลาคู่ต่อสู้มาแย่งบอลเราเงี้ย ส่วนสมมุติเขามาใกล้ๆเงี้ยเราพลิกปุ๊บเขายังไงก็ตามไม่ทันครับเพราะว่านักเตะเป็นค่อนข้างที่จะผิวแล้วก็ความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เราเลี้ยงมาเงี้ยเขาดักมาข้างหน้าปุ๊บเรากลับปุ๊บปุ๊บวิ่งแล้วครับนี่ครับ ต่อไปเทคนิคที่2นะครับก็จะเป็นเทคนิคในเรื่องของหักแล้ววิ่งครับที่ผมแบบใช้บ่อยมากๆนะนี่ครับเวลาผมวิ่งปุ๊บแล้วผมก็หยุดแล้วก็กลับมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็กลับแล้วก็กด speed เห็นไหมมันจะมีอันนี้คือเทคนิคที่2นะมันก็จะมีเรื่องของการคุมอนาล็อกแล้วก็มีปุ่มสีเขียวเนี่ยคือปุ่มวิ่งนะปุ่มสีเขียวนะครับก็จะเพิ่มเทคนิคเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ สมมุติผมกดปุ่มสีเขียวปุ๊บ กลับเลยครับปุ๊บนี่ครับแล้วก็หมุนตัวแล้วก็กดปุ่มสีเขียวค้างเลยครับมันจะเพิ่ม speed อยู่ เดี๋ยวลองใหม่นะนี่ครับเดี๋ยวผมกลับก่อนนะ กลับปุ๊บแล้วกดปุ่มสีเขียวเห็นป่ะแล้วก็หมุนกลับปุ๊บแล้วก็กดปุ่มสีเขียวเนี่ยมัน speed นะนี่คือเทคนิคที่2นะนี่หักหลังแล้วก็กด speed ไปเลยครับนี่ครับก็ต้องเป็นนักเตะตัวที่มีความเร็ว speed ต้นเยอะๆหน่อยนะถ้าเกิดจะใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็เทคนิคแรกอย่างที่ผมบอกให้นี่ก็คือใช้แค่อนาล็อกล็อกเฉยๆไม่ต้องกดปุ่มสีเขียววิ่งนะครับ ส่วนเทคนิคที่2ก็คือ วิ่งกดวิ่งหรอครับแล้วก็หันมาปุ๊บแล้วก็หันอีกทีนึงปุ๊บแล้วก็กดสีเขียวครับเพิ่ม speed ต้นเห็นไหมนี่ครับมันจะวิ่งไวครับนี่ครับ มันก็จะมี2เทคนิคนะที่ผมใช้คร่าวๆเลยนะแต่เทคนิคอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมใช้ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้แบบนี้ครับเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องกดปุ่มสีเขียวนะเนี่ยล็อกไปล็อกมาเงี้ย นี่แล้วก็เทคนิคที่2ก็จะเป็นแบบว่าล็อกแล้วก็แตะบอล speed ไปเลยหรือว่า แตะบอลแล้วปุ๊บแล้วก็ตอกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นเทคนิคที่3ได้นะครับผมก็ลืมไปเนี่ยครับเทคนิคที่3ก็ กลับมาปุ๊บแล้วก็กลับมาปุ๊บแล้วก็ตอกเลยครับปุ๊บอย่างนี้ไปเลยครับนี่ครับเป็นเทคนิคที่3ได้เหมือนกันนะเทคนิคการตอกแบบ speed ต้นแบบไวๆเถื่อนๆเลยก็โอเคครับก็โอเคก็ประมาณนี้เทคนิคการเลี้ยงบอลเนี่ยครับเนี่ยฟึบพับฟึบพับพอเขามาใกล้ๆปุ๊บเราก็หมุนเลยครับเนี่ยเราก็เลือกทิศทางครับสมมุติก็เขาอยู่ข้างหน้าเราเงี้ยเราก็จะล็อกกลับมาอย่างเงี้ยปุ๊บ พอเขาดักข้างหน้าเราตัว หน้าบอลเราเนี่ยเราก็ล็อกหนีเลยครับพยายามล็อกบอลออกมาจาก เวลาที่เขาจะมาแย่งครับเหมือนเขาจะวิ่งเข้ามาแย่งบอลเนี้ยเราก็ล็อกบอลหนีเลยครับเนี่ยครับ ก็ให้นึกถึงการล็อกบอลหนีเฉยๆครับง่ายๆนะผมว่าไม่ยากเลยครับลองไปฝึกดูไม่ยากครับเนี่ยครับนี่ครับ เวลาบอลมาปุ๊บล็อกไปเลยครับนี่ครับเขาเหมือนเขาจะจิ้มมาบอลทางไหนเราก็ล็อกหนีบอลไปเฉยครับเห็นไหม เขามาทางขวาเราบีบทางเขาบีบทางขวาเงี้ยเราก็จิ้มออกซ้ายนะปุ๊บเขามาซ้ายเราก็จิ้มขวาจิ้มบอลหนีออกขวาครับ ก็ทวนอีกทีก็คือไปฝึกแบบนี้ก่อนแอนาล็อก พอแอนาล็อกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ฝึกในเรื่องของ กลับตัวแล้วก็ speed นี่ครับอันนี้ครับ เนี่ยกลับตัวแล้วก็ speed ไปเลยครับนี่ครับ แล้วก็อันดับ3เลยครับก็เป็นกลับตัวแล้วก็ skill แล้วก็ตอกไปเลยครับกดสีเขียวปุ๊บแล้วก็ตอกไปเลยกดวิ่งสักพักหนึ่งแล้วก็ตอกไปเลยครับก็ประมาณนี้ ลองไปฝึกดูครับไม่ค่อยยากนะ ผมว่าถ้าเกิดเราทำจนชำนาญมันก็เราก็จะพลิ้วขึ้นนี่ครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเลี้ยงบอลขั้นพื้นฐานการ control บอลเลยครับง่ายๆเลยนะครับนี่ครับก็เราต้องเช็คนักเตะของเรานิดนึงนะว่ามีค่าพลังที่เหมาะสมหรือไม่นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าเกิดอยากให้ผมสอนอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ